ปกติต้องปิ้งมาแล้ว เปิดเสียงมาด้วย อ่ะรออีกนะ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับผม เพราะว่าผม Sun Peerapong นะครับ อ่า เว้ยเชียพรุ่งนี้วาเลนไทน์แล้วว่ะ โอ้ย เจ็บจี๊ดเจ็บจี๊ด
เยี่ยมบลูทูธอยู่ เยี่ยมบลูทูธอยู่
คนโสดจนผมโหโคตรแบบ ตัวไอ้แทงใจดำผมเลยวาเลนไทน์เนี่ยโอ้โหมีแบบเต็มเฟซผมเลยแชร์เต็มเฟซแท็กกันโอ้โห
ไอ้เยี่ยมบลูทูธอยู่
มากันเป็นแบบ มาเป็นแบบอะไรอะ เรียงกันมาเลยโอ้โห โอ้โหแล้วผมอะไม่ยังไม่มีคู่เลยว่ะ อ้อยชิบหายแล้ววาเลนไทน์แม่ง
อ้า
ที่จริงมันก็ที่จริงมันก็มีคนที่ชอบนะแต่ ถ้าจะขอเป็นแฟนนี่โอ้ เสียเสียระบบเลยนะครับ
เอากุ้ม
ซึ่งเดี๋ยวผม
เอา
อ่าคลิปเนี้ย คลิปเนี้ยผม
หนักด้วยอะพ่อ
คลิปนี้ผมเนี่ยมีจุดประสงค์ว่า อ่ามา
เมื่อกี้ฟังกู
อิฟ
เอ้ยกูมาซื้อแล้ว
ยูทูบเบอร์
ฮะ
ยูทูบเบอร์ออกมา
ติดนะติดนะติดติดนะติดดังนะเดี๋ยวดังนะ
ติด เดี๋ยวลงเลยไม่ติด
มึงดังนะ
<laughs> ไม่ตัดต่อแล้วผมไม่ตัดต่อแล้ว
พูดตอนนี้
โอ้โห ไม่ชอบอ่ะ แล้วทีเนี้ย <laughs> ผมก็จะมาเล่าประสบการณ์เกี่ยวกับวาเลนไทน์เมื่อตอนเด็กของผม แล้วก็มาพูดรายละเอียดต่างๆภายใน
เข้ามาแล้ว
เกี่ยวกับความรู้ความรู้เกี่ยวกับวาเลนไทน์นั่นเอง
อ่า
ก่อนที่จะไปรับชมคลิปเนี้ย
ตัวไหน
ตัวเล็ก
ผม
เอฟ
อยู่ซีเรีย
เอฟ
อ่า
กูว่าไปเซเว่นนั่นน่ะ
อ่าผมเชื่อว่า
เฮ้ยซื้อ
อ่าทุกคนเนี่ย มีคนที่แอบชอบแน่นอน
เอามาใส่เมื่อไหร่ เอามาต้องเจาะนะ
ซึ่ง
เออไหนๆก็ไปแล้วซื้อ
เอา เว้นเอาใจช่วยอ่าเอาใจช่วย
เดี๋ยวนะ
ไอ้นั่น
สำหรับคนที่ยังไม่กล้าบอกชอบหรือว่า
มาม่าด้วย
ยังลังเลอยู่ว่าเอ้ยเราจะเป็นแฟนคนนี้ดีไหมอะไรแบบนี้อืมโอเค
แต่ว่ามันจะรู้น้อยกว่า แต่ว่ามันต้องปาดเข้าเนื้อเฟรมทุกสี่อ่ะ
แล้วก็เนี่ย
นั้นก่อนจะ
น้ำเปล่าขวด
ไอ้เขย
ไป รับชมคลิปนี้ผมขอ
หรือเลย
กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง
สว่าง
Sun Peerapong ด้วยนะครับผมโอเค
เฮ้ยมามาปาดหน่อยเดี๋ยว
ส่งส่งไอ้เล่มา
ไปรับชมคลิปกันเลย
น้ำอะไรก็ได้นะแม่น้ำเปล่า
คนเล็ก
ไม่ตัดต่อคลิปนี้ไม่ต่อ
ถ้าตังพอก็คนเล็กเอ้ยตังไม่พอก็คนเล็ก
คืน คืนวันที่สิบสามผมถ่ายตอนคืนวันที่สามประมาณสามทุ่มแล้ว
เพราะตอนนี้ต้องรีบ ถ้าตอนนี้มันรีบทำ
ซึ่ง ซึ่งมันก็ต้องรีบต้องรีบลงเพราะว่าต้องลงวันที่สิบสี่เที่ยงคืนนี้ โอเค
โอ้ยชิขวดนะ
มา เฮ้ยอย่ากวน <coughs> โอเค ลาเล่าประสบการณ์ตอนที่ผมเป็นเด็กอยู่เมื่อ
ซื้อที่ไหน ผมจะมาไง
ตอนประมาณเจ็ดแปดขวบได้
เธอนะน่าจะ อ่าน่ากลับไปเรื่อยๆนะ
เจ็ดแปดขวบผมเนี่ยวาเลนไทน์พอวันนี้
ร้าน เอาลูกเสร็จส่งไอ้เล่ได้เลย
พอวาเลนไทน์เสร็จเนี่ย
ไหนเซเว่นล่ะ
พอวาเลนไทน์เสร็จเนี่ย
ไอ้กอง
เซเว่นล่ะ
ไอ้นั่นเซเว่นใช่ไหม
แล้วใครไปรับเรียน
กองมาดิ
พอวาเลนไทน์ไม่ใช่ที่พอเวลาเสร็จแล้วดิแล้วก็พอวันวาเลนไทน์ใช่ไหมตอนประมาณเจ็ดแปดขวบเนี่ย ผมก็มีคนที่ชอบเว้ย ซึ่ง
แปดขวบมันก็ไม่เข้า
<laughs> ซึ่งวันนั้นอ่ะโอ้คนอื่นเนี่ยคือมีแบบ
เจ็ดแปดขวบยังไม่เข้าเลย หวยยังไม่ลุกเลย
ไป บอกชอบคนนู้นคนนี้ผมก็เออถามมั่งแบบ
ยังไม่ดูหนัง
ซื้อขนม ซื้อลูกอมเมื่อก่อนอะลูกอมฮาร์ทบีท อ่าลูกอมที่เป็นสีชมพูอ่ะที่เป็นรูปหัวใจใช่ปะนั่นแหละ
อ่านสคริปต์มา
ผมซื้อไปประมาณโอ้ เมื่อก่อนนี้ประมาณห้าเอ่อ
แล้ววันนี้เพื่อนว่า
ห้าบาทเนี่ยกูได้
เราจะมาขาย
โคตรเยอะเลย
ว่ามันไม่ต้องซื้อ
แล้วทีเนี้ยผมก็
ก็ซื้อน้ำ
อ่า นำไปเอ้ยไม่ใช่นำไปดิพูดทางการทำไมวะเนี่ยก็เอาไปใส่ใต้โต๊ะของคนที่ชอบแล้วก็ให้ขนมเต็มโต๊ะเลย
อ่าว่าขวดขวดน้ำขวดลิตร
หลังจากนั้นเนี่ย
ว่าขวดยี่สิบ
พอ พอ
ถ้ารับมา
อ่า
เราซื้อมา
พอเขามา เขาก็งงงงว่าเอ้ยใครมาให้ว่าอะไรประมาณนี้แล้วก็ผมก็
ก็อย่างที่มันว่า
เดินไปเดินไปบอกว่าเอ้ยเราให้เอง
ห้าขวดเราสี่ร้อย
เออนั่น
ก็เหมือนมันลดให้ร้อย
นั่นแหละนั่นแหละคือวันวาเลนไทน์เมื่อตอนเด็กของผมซึ่ง
เราก็ไม่เราก็
ถ้าถามผมว่า
เราก็ลงทุนแค่อย่างนั้นเราไม่ต้อง
เมื่อตอนเด็กเนี่ยเอ่อ
ค่าอะไรเราก็ไม่ต้องซื้อ
ความรักในวัยเด็กเนี่ยคือโอ้โห จะบอกได้มันคือ <laughs> มันแบบสนุกแบบมันสนุกแบบสนุกจัดเลยแหละแล้วแบบ ไม่รู้ว่าเรียกว่าความรักได้เปล่าเมื่อตอนเด็กคือตอนนั้นอะ
ได้นะ
เมื่อคือตอนนั้นอะเขาน่าจะ รู้สึก ชอบหรือไม่ชอบผมผมไม่แน่ใจเหมือนกันเขาไม่ได้บอกอะไรผมเขาว่าเออรับ รับ รับของนั้นไปแล้วก็เออผมก็บอกชอบไปนั่นเอง
โอ้ผสม
ไม่ไม่ใช่อะไรเนี่ย <laughs> แล้วทีเนี้ย
ไม่นะเราก็ขวดเล็กแล้วก็ขวดใหญ่ผสม
เออนั่นแหละเป็นประสบการณ์ตอนเด็กของผม
แต่ต้องถามมันว่าขวดใหญ่
แล้วไปลงสตอรี่อีกโอ้ย
อันนี้ ต้องชิมอันนี้อันนี้อันนี้มันผสมนะแต่ว่าน้ำจะได้
แล้วก็ตอน นั่นแหละคือประสบการณ์ตอนเด็กว่าเกี่ยวกับวาเลนไทน์ของผมซึ่ง ผ่านมา สิบปีแล้วนี่สิบแปดละ อีกเดือนหนึ่งสิบแปด ก็คือโห
หรือว่าน้ำ
ห่างหายกับการมีความรักไปโคตรนานเลยแล้วก็ผมขออ่า ขอ
ฟองไม่มีแต่ฟอง
ขอพูดเรื่องวาเลนไทน์
เขาใช้ผ้า
คือ
พี่เติ้ล
วาเลนไทน์เนี่ยเดี๋ยว ผมว่าผมว่าผมอยากจะให้ของคนคนคนหนึ่งเว้ย
ที่ไปซื้อ
ซึ่ง
บ้านนั้น
ใคร
เขามีน้ำขายไหม
ผมไม่บอกนั่นเอง
แล้วกู
แล้วก็มีอย่างที่แบบโคตรเจ็บใจเลยผมอะ
มันถามกูว่าเอาไปกูว่าพี่เติ้ลแล้วก็น่าจะขายขายเล็กดิ
สั่งของ
ไม่ไม่
วันที่สองวันที่สามสั่งผมสั่งของไปปุ๊บ
เนี่ยละเพราะว่าเดี๋ยวมันคุยให้
ยังไม่ได้
ก็ราคา
วันนี้วันที่สิบสามยังไม่ได้ของนั้นเลย กะว่าวันที่สิบสี่เนี่ย
ขวดลิตร
เอ้ยกูจะให้ของวะเนี่ย ของมันยังไม่ถึงอะคือบนคอบนเลยเด้โคตรหัวร้อนเลยคือ
เอาดิบเลย อาตีซะว่าห้าสิบ
แล้วมันเฟลหมดเลยอะที่อ่าความคิดหรือว่าวางการวางแผนผมเนี่ยเฟลเฟลหมดเอ้ยว่าผมจะให้ของวันนี้เว้ย คือผมผมจะวันที่สี่ผมอยากอยากมี moment แบบ วาเลนไทน์ในวัยเรียนเว้ยโอ้โห ครั้งหนึ่งวะแม่งมัธยมแม่งมีครั้งเดียวโอเค หลังจากนั้นเนี่ย
ราคาซื้อเขาขายสี่สิบแต่นี่
ไม่หลังจากนั้นดีคนละเรื่องกันเลยคือ ผมอยากจะพูดเกี่ยวกับวาเลนไทน์คือ
มันก็บวกๆกัน
สิบขวดก็ร้อยเดียวแป๊บเดียวเอง
วาเลนไทน์เป็นเดือนแห่งความรักคือ
แล้วคนดูขวดเนี่ย
แล้ว
ถ้าเทียบใน
ก็ ต่อสั่งน้ำมันสอง
ในทั้งปีมันจะมีอยู่สองวันที่ อ่าพูดกันตรงเลยคือมีวัน ทุกอ่ามันจะเป็น วันที่เสียตัว
แต่ก็ไม่ต้องเสีย ค่าอะไร
มากที่สุดใน ในปีได้เลยคือ
มันก็น่าสนนะ
มีวันวาเลนไทน์หนึ่งวันแล้วก็
ก็บอกบอกกันไปมันก็จะมีกำไร
มีวัน ลอยกระทงอีกหนึ่งวัน ซึ่งไม่รู้ทำไมเหมือนกัน
ถ้ามึงเอามาเลย
รู้ได้ไง
<coughs> เดี๋ยวหายาน้ำราคาถูกให้
มีคนบอกมา
อ๋อเคยลอง
หรือหรือว่าจะคุยกับ
เฮ้ยแต่ยังไม่เคยลองกันนะหวัง อ่าแล้วก็
ไม่ใช่ ถ้ามึงคุยเรื่องน้ำได้อะเดี๋ยวมาคุยเรื่องยาน้ำเลย
หลังจากนั้นอ่ะ
อืม
ผมอยากจะบอกว่า
ว่าเราก็ทุ่มๆพอขายก็แบ่งกัน
ไอ้วาเลนไทน์เนี่ยเออคือมันเป็นเหมือนเป็นเดือนเป็น
เราก็ไม่ต้องเสียเวลาก็เราอยากจะกินชูเลยเราก็ซื้อแค่ใบกำสองกำมาต้ม
เป็นปีที่ เป็นปีที่เขาเรียกว่าเป็น
ใช่ว่าอันนั้นมันรสชาติของเรากิน
ให้โอกาสกับ
เหมือนกัน
กับคนมีความรักคือเหมือนเรา
มันจะหวานอร่อย
พวกเขาต้มหม้อหม้อละโหล
มีความชอบ กับคนหนึ่งแล้วก็มันเหมือนแบบมันเปิดโอกาสเป็นแบบ
เตาเตาถ่านอยู่ เตา
อ่าทาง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 เดินให้ไปบอกชอบนั่นเอง
เขากำไรเขาได้ต้นเขาปลูกเอง
ซึ่งเออมันก็เป็นเรื่องที่ดีสำหรับคนที่อยากมีความรักนั่นเอง
เขามีเป็นไร่ เขาเด็ดทุกวันขาย
โอ้ย ถือว่าเหมือนมาบ่นอะไรวะเนี่ยคือฟังทำไมวะเออมีความคิด
เอออย่าน้ำอุดมตรงอะไรเขาแต่ว่า
เออซึ่ง
ของเราน่าจะถูกกว่า ถ้าซื้อ
วาเลนไทน์
เรื่องความ
ถือว่าสำหรับบางคนนะคือเป็นแบบ โคตรวิเศษเลยแล้วจะมันจะมีเพื่อนบางคนแล้วเมื่อตอนประถม
น่าจะเอาเยอะ
คือ
เฮ้ยแต่ว่ากล้องมันชัดนะ
เนี่ย
อืม
ตามไหล่ ตามบ่าตามอกตามเสื้อข้างหลังอะไรเนี่ยโอ้โหมีสติกเกอร์
นั่นเราก็ซื้อมา ขวดละสอง
เต็มไปเลย
ซื้อมาไม่ต้องเยอะ
ขโมยเลยอิจฉาเลยผมยังไม่มีเลยคือต้องขโมยของเพื่อนมาแล้วก็ไปติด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 
ไอ้นี่
แม่งแบบเชี่ยทำเพื่ออะไรวะกันเมื่อกัน
อ๋อ
อ่า
ได้ไม่ว่าไหนดู
จะบอกก็คือมันเป็น ความทรงจำในวัยเด็กของผมเกี่ยวกับวาเลนไทน์นั่นเอง
เอาพวกผู้ใหญ่ไปหมดเลย
<coughs> ถ้าถามว่าวาเลนไทน์ตอนช่วงไหน
แล้วพวกผู้ใหญ่
ว่างครบ
เวลาไหนที่
อะไรนะ
มันเป็นสิ่งที่มา
ว่างครบกัน
น่าน่าจดจำที่สุดอะคือมันเป็น
ไปบ้านประหยัด
ช่วงมัธยมเป็นช่วงตอนมัธยมเนี่ยแหละคือมันเป็นแบบ
มันพกไว้เยอะ ไม่ตอนแรกเข้าไปแล้วกลับเข้ามา
วัยรุ่นอยากลองอยากรู้เป็นธรรมดาครับผม
ไอโชว์อ่ะ
โอเค
ปกติเขาไม่พก
ซึ่งผม
เอา
คิดไม่ออกว่าผมจะพูดอะไรผม
ทางเปลียว
นะ
เดี๋ยวโดนปล้น
ใคร ขี้เกียจฟังก็ข้ามไปสักสามสิบวิก็ได้ผมขอคิดอีกสักแป๊บหนึ่งเพราะว่าผมไม่ได้ตัดต่อคลิปเนี้ย ผมอยากพูดว่า อ่ะ เรื่องเกี่ยวกับ วาเลนไทน์เกี่ยวกับ การมีแฟนหรือว่าอะไรเนี่ยคือสิ่งที่ขาดไม่ได้คือ
เพลงเพลงปั่น
ถุงยางอนามัย
เอามาข้างหลังนี้ไง
เลยนะครับ อ่ะอันนี้มันเป็นตั้งแต่เกิดแล้ว อ่าแล้วก็ อย่าลืม ทำคันครับผม <laughs> พูดทุกครั้งทุกคลิปไม่ต้องมีถุงยางมันไปเกี่ยวอะไรถุงยางสปอนเซอร์ถุงยางต้องเข้าด้วยวะ <sighs> <laughs> แล้วก็ เดี๋ยวอะไรคือก่อนทำอะไร หรือว่าจะไปเปิดซิงไข่มันคิดดีๆก่อน คิดไว้ก่อน จะรับผิดชอบเขาเขาได้เปล่าอะไรประมาณนี้นั่นเอง ฟังไว้ด้วย ความรู้ล้วนๆนะครั้งเนี้ย
เตือนตัวเองนี่
หน้ามัน
บอกให้เตือนตัวเองก่อนนะ
ครับผมเตือนตัวเองก็ได้
เออ
<laughs> แล้วก็ วาเลนไทน์ ไม่จะพูดอะไรดีวะ งั้นก็ Happy
birthday
Birthday เมื่อวาน ครับผม
พี่ชายผมเนี่ยต่อด้วย
Happy Birthday พี่ชายผมครับ โอ้ย อะไรวะเนี่ย แล้วก็ Happy Valentine Day ครับผม มีความสุขกับการไปบอกชอบคนที่เราชอบนั่นเอง <laughs> นั่นเอง โอเค ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนเลยครับ ที่มีความรักหรือว่า
ช้า
พรุ่งนี้จะ
ทานหนาเร็ว
พรุ่งนี้จะมีความ อ่า มีความตั้งใจที่จะไปให้ของขวัญ ไปให้สิ่งของ หรือว่าไปให้ ไปบอกความรู้สึกในใจกับคนที่ ชอบนั่นเอง
ไปดูติ๊กเกอร์นะติ๊กเกอร์บอก
อ่า เดี๋ยว สำหรับคลิปนี้
อีอีว่าจะวันนี้สองแผ่น
ลงไปก็
เอามาก่อนเลย
ขอยอดวิวหน่อย โอเค
เพราะว่าไอ้กล่องมันเอาเยอะ
อ่าอ่า หลังจากคลิปนี้ก็ กดไลค์กดติดตามให้ช่อง Sun Peerapong ด้วยครับผม โอเค เพื่อนผมโสดครับ
ใครเพื่อนมึงใครเพื่อนมึง
โสดไหม บางผมโสด พี่ พี่ผมโสดโสดไหม
โสดที่อะไรนะ
โอเคเขาเขาไม่โสดแล้ว
สอบโสด
ตอนนี้เขาไม่โสดแล้ว โอเค ไม่ต้องถามว่า เอ่อ ขอวงขอวับ ไม่ต้องครับ
ไม่ต้องพ่อพ่อไม่มีคนดูมึงหรอก
ครับ โอเค
อย่าเอาไปไหนนะ
ความจำมันไม่เต็ม
ก็
เฮ้ยสัตว์รถบังสวยเนี่ย
สวยแต่วันนี้มันเสีย
เพียงเท่านี้ก็ได้จบกันแล้วครับบาย
เขาสกัดแรง